การใช้ชีวิตของมิติที่ 5 เมื่ออยู่ร่วมกับมิติที่ 3 ต้องทำอย่างไร หากสังเกตให้ดีคุณจะพบว่าในเวลานี้รูปแบบของการแยกตัวได้เกิดขึ้นขนานใหญ่ โดยเฉพาะระหว่างตัวคุณเองกับคนใกล้ชิดของคุณ ซึ่งหมายรวมถึงสมาชิกในครอบครัวของคุณ และคนที่คุณกำลังเชื่อมโยงอยู่ด้วย ดังนั้นสิ่งที่คุณควรนำไปใคร่ครวญก็คือ ทันทีที่คุณได้ตระหนักรู้ถึงความเป็นจริงทางจิตวิญญาณในจิตสำนึกของมิติที่ 5 ในขณะที่คุณยังคงมีชีวิตในทางกายภาพของมนุษย์ ในจิตสำนึกของมิติที่ 3 นั้น มันได้ทำให้คุณเกิดความรับผิดชอบที่มีต่อตัวคุณเองเพิ่มมากยิ่งขึ้น จึงทำให้คุณเริ่มสังเกตเห็นได้ว่า ใครบ้างที่ไม่ได้อ่านหนังสือหน้าเดียวกับคุณ ซึ่งสืบเนื่องมาจากการที่คุณกำลังพัฒนาไปข้างหน้าด้วยอัตราเร่งสูงสุด ซึ่งบางทีคนใกล้ชิดบางคนก็อาจไปด้วยกันกับคุณ หรืออาจไม่ก็เป็นได้ แต่สิ่งที่เป็นอยู่ที่แท้จริงนั้นคือ เราต่างก็มีระดับจิตสำนึกที่แตกต่างกัน ผู้ที่เลือกที่จะทำงานอยู่แต่ในระดับ 3D นั้น เขาจะไม่สังเกตเห็นถึงความแตกต่างในชีวิตประจำวันมากนัก แต่สำหรับคุณ การที่คุณได้เลือกมองชีวิตจากมุมมองที่สูงขึ้นของ 5D ของคุณนั้น มันได้ทำให้คุณไม่เดินไปในทิศทางเดียวกันกับคนใกล้ชิดบางคนของคุณอีกต่อไป เมื่อใดที่คุณได้ยกระดับความสั่นสะเทือนของคุณให้สูงขึ้น เพื่อเข้าสู่จิตสำนึกในสภาวะที่สูงขึ้นไปแล้วก็ สิ่งใดหรือใครที่ไม่อยู่ในแนวเดียวกันกับความสั่นสะเทือนของคุณ ก็จะพากันเดินออกจากชีวิตคุณไปโดยอัตโนมัติ เพราะจิตสำนึกที่สูงกว่านี้ มันจะอยู่อย่างสมดุลและเป็นกลาง โดยอยู่เหนือชั้นขึ้นไปของทั้งขาวและดำ ทั้งซ้ายและขวา ไม่เข้าไปพัวพันเข้าพวกกัน ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดก็ตาม นี่คือรูปแบบแม่พิมพ์ใหม่ของโลกใบนี้ นั่นก็คือการหันหลังให้กับสิ่งที่ไม่สะท้อนกับความเป็นจริงที่แท้จริงที่เราได้ตระหนักรู้ ดังนั้นการที่จะอยู่อย่างเป็นกลาง และก้าวออกจากความแตกแยกได้ในเวลาเดียวกันนั้น ก็คือการโอบกอดด้วยความเห็นอกเห็นใจ ด้วยความรัก ความเข้าใจ และด้วยความตระหนักรู้ที่ว่าเราทุกคนล้วนเป็นหนึ่งเดียวกัน ซึ่งณเวลานี้มนุษย์ต่างก็กำลังปรับเปลี่ยนธาตุทั้งหลาย และปรับคลื่นความถี่ภายในกายกันทุกคน โดยไม่เลือกว่าใครจะเห็นด้วยหรือไม่กับความตระหนักรู้ในความจริงของพวกเรา ด้วยความรักอันศักดิ์สิทธิ์ของความเป็นหนึ่งเดียวกัน การกระตุ้นกายแห่งแสงสว่างเพื่อให้หลุดออกจากแมทริกซ์ เมื่อชีวิตได้ดำเนินไปโดยไม่สอดคล้องกับเส้นทางของจิตวิญญาณ ไม่ว่าจะเป็นเพราะการหยุดนิ่งของพลังงานเก่า หรือไม่ได้ทำการเยียวยาบาดแผลและประสบการณ์ในอดีตที่ผ่านมาก็ตาม ย่อมเป็นการปิดกั้นการเปิดใช้งานของกายแห่งแสงสว่างไปโดยปริยาย ซึ่งหากกายแห่งแสงสว่างได้ถูกเปิดใช้งานแล้วล่ะก็ จิตวิญญาณก็จะตื่นขึ้นสู่การรู้แจ้ง ซึ่งเป็นการเริ่มต้นของการเดินทางขึ้นสู่การเลื่อนระดับ แต่ถ้ากายแห่งแสงสว่างไม่ถูกเปิดใช้งาน จิตวิญญาณก็จะถูกกักขังไว้กับสภาวะที่ต้องจมอยู่กับจิตสำนึกเก่าๆ จมอยู่กับสารพัดประสบการณ์ที่ได้กระทำผ่านมานับพันๆปี ซึ่งประสบการณ์เหล่านั้นจะมีการเปลี่ยนรูปแบบไปเรื่อยๆตามเหตุปัจจัยของแต่ละภพชาติ และจะเป็นตัวก่อให้เกิดวงจรของการเกิดใหม่ที่ต้องวนเวียนอยู่กับสิ่งที่ผู้คนเรียกขานกันว่ากรรม ไปโดยไม่สิ้นไม่สุด ซึ่งสภาวะนั้นก็คือช่วงเวลาที่ติดอยู่ในแมทริกซ์นั่นเอง 10 สิ่งที่พิสูจน์ได้ว่าคุณกำลังเดินสู่เป้าหมายอันสูงสุดของคุณ โลกยุคใหม่มันช่างวุ่นวาย จนทำให้เราส่วนใหญ่ลืมที่จะหยุดพักชั่วคราวเพื่อตั้งคำถามกับตัวเองว่า นี่เรากำลังเดินไปในทิศทางที่ถูกต้องหรือไม่หนอ อีกทั้งเราอาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าเรามีจุดมุ่งหมายในชีวิตที่สูงกว่าที่เป็นอยู่อีกด้วย ซึ่งแท้ที่จริงแล้วเราต่างก็มีจุดมุ่งหมายในชีวิตที่สูงขึ้นไปและสูงสุดกันทุกคน ซึ่งในบางครั้งจุดมุ่งหมายที่ว่านี้มันอาจเป็นไปอย่างสอดคล้องหรือไม่สอดคล้องกับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ก็เป็นได้ ดังนั้นเราจึงต้องตามหาจุดมุ่งหมายอันสูงสุดที่แท้จริงให้พบ แล้วลงมือทำ เพราะเราเกิดมาก็เพื่อให้ได้บรรลุถึงจุดมุ่งหมายเหล่านั้นเท่านั้น ต่อไปนี้คือ 10 สัญญาณที่พิสูจน์ได้ว่าคุณกำลังเดินอยู่บนเส้นทางของจุดมุ่งหมายอันสูงสุดของคุณ 1. คุณรู้สึกถึงความเป็นคุณที่แท้จริง ในบางครั้งหัวใจของคุณจะบอกคุณว่าคุณได้ทำถูกต้องแล้ว หรือบางครั้งเมื่อคุณกำลังจะทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง หัวใจของคุณจะบอกให้คุณหยุดทำ แต่สำหรับบางคนเขาจะกระทำไปตามที่เขาต้องการจะทำ โดยไม่สนใจคำเตือนที่มาจากหัวใจของเขา ซึ่งหากคุณมาถูกทางและกำลังก้าวอยู่ในจุดมุ่งหมายสูงสุดของคุณ หัวใจของคุณจะคอยเตือนในความเป็นคุณที่แท้จริง ซึ่งสัญชาตญาณของคุณที่มีความเข้าใจในตัวคุณอย่างแท้จริง จะชี้ไปในทิศทางเดียวกันกับหัวใจของคุณ แต่หากคุณกำลังเดินหลงทาง หัวใจคุณจะบอกกับคุณเป็นอย่างอื่น เพื่อให้คุณได้กลับเข้าสู่เส้นทาง ฉะนั้นจงตั้งใจฟังสิ่งที่หัวใจของคุณพูดให้ดี แล้วคุณจะรู้ว่าณเวลานี้คุณอยู่จุดไหนแล้ว 2. คุณจะสะสมความรู้อยู่ตลอดเวลา การเดินทางไปสู่จุดหมายสูงสุดในชีวิตเป็นเรื่องยาก ซึ่งในการเดินทางครั้งนี้ คุณจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งที่คุณไม่เคยคิดว่าจะทำได้ คุณจะคอยสะสมความรู้มากมายบนเส้นทางนี้ทุกๆวัน เพื่อส่งสิ่งใหม่ๆลงไปในกล่องแพนโดล่าของคุณ ซึ่งเป็นความคิดที่คุณไม่เคยคิดมาก่อน ดังนั้นหากคุณมาถูกทาง คุณจะได้รับความรู้และการเรียนรู้ไปเรื่อยๆอย่างต่อเนื่อง 3. คุณรู้วิธีที่จะจัดการกับสิ่งต่างๆได้อย่างสมบูรณ์แบบ ในขณะที่คุณเดินอยู่บนเส้นทางสูงสุดของคุณ คุณจะยังคงต้องเจอกับอุปสรรคอีกมากมาย ซึ่งอุปสรรคเหล่านี้ล้วนทำให้คุณแข็งแกร่ง และเป็นพลังให้คุณได้เรียนรู้วิธีจัดการกับอุปสรรคเหล่านั้นให้ผ่านพ้นไปได้ ซึ่งถ้าหากคุณมาถูกทางแล้วก็คุณจะสามารถจัดการกับทุกปัญหาที่ตั้งขวางอยู่บนเส้นทางได้อย่างสมบูรณ์แบบ 4. คุณรู้ถึงความแข็งแกร่งของคุณ คุณจะรู้ดีว่าคุณมีความแข็งแกร่งในเรื่องใด เพื่อให้การเดินทางได้เป็นไปตามจุดมุ่งหมายสูงสุดของคุณในครั้งนี้ คุณจะพบว่าคุณสามารถจัดการกับปัญหาต่างๆได้อย่างง่ายดาย ซึ่งในบางเรื่องคุณเองต้องตกใจกับวิธีจัดการของคุณด้วยซ้ำไป แต่ที่คุณทำเช่นนั้น เป็นเพราะคุณรู้ดีว่าความเข้มแข็งโดยกำเนิดของคุณได้คอยช่วยคุณอยู่ตลอดการเดินทางของคุณ 5. คุณเป็นคนถ่อมตัว การเดินไปสู่จุดมุ่งหมายสูงสุด จะสอนให้คุณเป็นคนถ่อมตัว และมีเหตุผลมากขึ้นกว่าเดิม นี่เป็นเพราะความท้าทายที่มาจากปัญหาทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับคุณ ได้คอยสอนคุณว่า คุณเป็นอะไรมากกว่าที่คุณคิดว่าตัวเองเป็น คุณก็จะได้เรียนรู้ที่จะถ่อมตัว และแสดงความเอื้ออาทรไปพร้อมกันด้วยในขณะเดียวกัน 6. คุณจะรู้แท้ที่จริงแล้วคุณคือใคร ถ้าคุณมาถูกทาง คุณจะรู้ว่าคุณคือใคร และรู้ว่าในท้ายที่สุดของการเดินทางนั้น ทั้งหมดล้วนเกี่ยวกับการค้นหาตัวเอง จากที่คุณเคยคิดอยู่เสมอว่าการเดินทางนั้นเกี่ยวกับการค้นหาบางสิ่งภายนอกตัว มันก็จะไม่เป็นความจริงสำหรับคุณอีกต่อไป เพราะคุณได้รู้แล้วว่าคุณต้องค้นหาให้ได้ว่าคุณคือใคร วัตถุประสงค์ของการลงมาเกิดนั้นคืออะไร 7. คุณจะไม่โทษตัวเองหรือรู้สึกผิดและไม่รู้สึกอับอายเมื่อคุณเดินมาถูกทาง คุณจะรู้ว่าความรู้สึกเหล่านี้ล้วนว่างเปล่า และชีวิตคุณไม่มีที่สำหรับให้พวกมันอยู่ เพราะคุณได้ก้าวข้ามผ่านสิ่งต่างๆจากภายนอกที่มากระทบคุณ และได้ย้ายไปอยู่ในจุดที่คุณมีความสมดุลในตัวเอง ซึ่งเป็นที่ที่จะไม่มีใครสามารถทำให้คุณรู้สึกผิด หรืออับอายกับสิ่งที่คุณเลือกแล้วอีกต่อไป เพราะคุณได้ตัดสินใจเลือกด้วยสติสัมปชัญญะอย่างเต็มสมบูรณ์ คุณตระหนักดีว่าสิ่งที่คุณเลือกล้วนเป็นสิ่งจำเป็นในการค้ำจุนคุณให้อยู่บนเส้นทางที่เปิดให้คุณเดินอยู่ 8. คุณมีความรู้สึกว่า จะได้พบคู่ชีวิตที่เป็น twin flame ของคุณ จะเป็นความโชคดีที่สุดในชีวิตกับการที่ได้พบกับคู่ชีวิตที่เป็น twin flame ของคุณ และยังเป็นหลักฐานที่สามารถยืนยันได้เป็นอย่างดีว่า คุณได้เดินมาถูกทางแล้ว ซึ่งเมื่อใดที่คุณได้พบกับคู่ twin flame ของคุณในทางกายภาพแล้วก็ คุณจะรู้สึกมั่นใจอย่างเต็มที่ว่า คุณได้เดินมาถูกทางแล้ว 9. ไม่มีการต่อรอง หากคุณมาถูกทาง คุณจะไม่ยอมให้ตัวเองใช้สัมพันธภาพใดๆมาเป็นเครื่องต่อรองเพื่อผูกมัดตัวคุณ ให้พ้นจากการเติบโตด้านจิตวิญญาณของคุณอย่างเด็ดขาด แม้ว่าจะมีสถานการณ์ใดที่คุณต้องเลือก คุณก็จะเลือกให้ตัวเองได้ไปสู่เส้นทางนั้น นี่เป็นเพราะคุณมีความเชื่อว่า เป้าหมายของคุณย่อมอยู่เหนือสัมพันธภาพเหล่านั้น คุณจึงปฏิเสธที่จะมีการต่อรองเพื่อขยับตัวออกจากสิ่งที่คุณปรารถนา 10. คุณเชื่อว่ามีบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าคุณ คุณมักรู้สึกว่าตัวเองเป็นเพียงตัวเล็กๆธรรมดาธรรมดาที่อยู่ในรูปแบบที่ใหญ่กว่าเท่านั้น ซึ่งหากคุณคิดว่าคุณมาถูกทางแล้วก็ คุณจะรู้ว่ายังมีสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าคุณมาก และหนึ่งในนั้นคือ เป้าหมายในภารกิจที่แท้จริงของคุณ ที่คุณควรทำให้สำเร็จในระหว่างที่ยังมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ ที่ไม่มีสิ่งอื่นใดที่จะสำคัญมากไปกว่านี้อีกแล้ว เพราะคุณรู้สึกได้ว่าสิ่งที่ใหญ่กว่าที่ว่านั้น มันคอยนำทางคุณอยู่ตลอดเวลา ก็จบแล้วนะคะสำหรับข้อความในคลิปนี้ ขอขอบคุณเจ้าของเพจและผู้แปลข้อความจากต่างมิติโดยคุณชยุทธนวรัตน์มาณที่นี้ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ